Good morning, good morning.
คุณอาร์มวันนี้สัมผัสได้ถึงอิสรภาพขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
คุณ Pete Laosound โอ้ คุณ Pete Laosound ครับผม Happy 4th from Columbus Ohio โอ้โห เช่นกันครับผม Happy 4th of July ครับ วันนี้ฟุตบอลยูโรหยุดเจออีกแข่งทีวันอังคารนี้ครับจ่าอ๋อ
<laughs> สวัสดีครับจ่า
นั่นเขาแข่งกันเมื่อคืนหรือเปล่าครับจ่านึกว่าเขาแข่งกันวันนี้ อ๋อ
<laughs> สนุกดี สนุกดี
คุณแวงบอกว่านั่งดูมา รถวิ่งผ่านไปหนึ่งคัน เงียบสงบมากมากครับ ใช่ใช่ครับ เงียบสงบมากๆ
<laughs>
<laughs> จ่าเชียร์ทีมอะไรครับ จ่าเชียร์ฮอลแลนด์นะครับ แต่ฮอลแลนด์ตกไปแล้ว ทีมรองที่จ่าเชียร์ก็สเปน ไม่รู้ว่าสเปนยังอยู่หรือเปล่า เพราะจ่าไม่ได้ตามฟุตบอลเลยครับเนี่ย บรรยากาศตอนนี้ดีดีดีครับจ่า ฮัลโหลจีจี้จ่าอยู่รัฐไหนจ่าอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่
สนุก สนุกดีสนุกดี
ได้ตามจ่านะครับ
มากินขนมแล้วกันเนาะ
ใน จ่าวันนี้จ่าพามาดูบรรยากาศบ้านจ่านี่บรรยากาศบ้านจ่าครับ ก็จะดูได้ว่า ก็จะมีภูเขา นะครับ
แซ่บ
นะสำหรับท่านหลายท่านที่ไม่ได้มาดูเลย เพราะส่วนมากอาจจะ Facebook Live ใน Facebook ครับ ก็บรรยากาศบ้านจ่า ก็พามาดูครับว่ากันไป ถ้ามองดู ไกลๆตรงนั้นก็จะเห็นทะเลสาบครับ นะครับ ทะเลสาบ อันนี้ก็จะบ้านจ่าโอ้ ภูมิใจดีใจมากๆ บ้านจ่ามีทับทิมอ่ะ เนี่ย ฮะ เห็นแล้ว ลูกมันออกมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย นี่ก็จะบ้านจ่าครับ อันนี้ก็จะอยู่ สนามหญ้าตรงนี้ อันนี้ก็หน้าบ้าน นะครับ หน้าบ้านครับ ผมชีวิต
เชียร์เชียร์จ่าเชียร์จ่า
จ่าก็อยู่แบบนี้ครับเรียบง่าย บ้านจ่าก็จะเป็นสองชั้นนะครับ บ้านอยู่สองชั้นนี่น้องหมาจ่า เห่ามาให้กำลังใจ ก็ห้องโรงเก็บรถ ห้องเก็บรถก็รกหน่อยนะครับ <laughs> รกหน่อย เพราะว่าเพิ่งย้ายมาแล้วกล่องเกิ่งก็เลยยังไม่แกะยังมีเหลือเยอะ ครับผม
มากินขนมพร้อม ฟังจ่า
ผิดกล้องมุมกล้องอีกแล้วครับ ก็ เดี๋ยวหลายท่านเขาจะเบื่อเพราะว่าจ่าจริงแล้วจ่า จะไลฟ์ ใน Facebook ประจำอะครับ <coughs> แล้วเพื่อนๆไอ้น้อง หลายๆท่านก็เห็นบ้านจ่าจากการดูไลฟ์จาก Facebook เนาะ พี่จ่าโอที่อเมริกาเป็นเวลากี่โมงครับ ตอนนี้ 9:45 นาทีครับผม คุณจักรพงศ์ อยากไปอยู่อเมริกาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ โอ้ แล้วก็คุณไก่นามคำบอกอยากเกิดเป็นคนอเมริกาจริงๆ ผมว่าถ้าให้ผมเลือกเกิดใหม่นะ ผมว่าผมมีความสุขกับการเกิดมาเป็นคนไทยนะ แต่ด้วยที่โอกาสนี่อาจจะไม่เยอะเท่ากับอยู่ในอเมริกา แบบสิ่งที่เขามีให้นะ อย่างกับทางกองทัพ อย่างกับโอกาสในอเมริกานะ มันคงมีเยอะกว่าที่เมืองไทย เมืองไทยคนเราเก่ง แต่โอกาสที่จะไปถึงจุดสูงสุดเนี่ย การแข่งขันสูงพอสมควร แต่อเมริกาเนี่ยการแข่งขันเนี่ยแทบจะไม่ต้องแข่งขันกันมาก เพราะว่ามันโอกาสมันเยอะจนทุกคนก็ไม่ต้องแข่งขันกันเยอะ ก็ได้งานที่ไม่ต้องรวยมากแต่อยู่สบาย ไม่ต้องเป็นหนี้มีสินเยอะก็สบายอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าให้เลือกเกิดใหม่นะ ผมว่าเกิดเป็นคนไทย ผมว่ามันดีกว่านะ แต่ไอ้ลู่ทางที่จะมาอเมริกานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ <laughs> คุณจักรพงศ์บอกว่าอยากไปอยู่อเมริกาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ คือมาอยู่เลยนี่คือยากอ่ะ มันต้องไปดูคลิปที่จ่าได้พูดถึงเกี่ยวกับคนไทยที่มาอยู่ในอเมริกาเนี่ย เขามาในอเมริกาอย่างไรเนาะ เดี๋ยวจะพูดซ้ำไป เดี๋ยวมันจะซ้ำกันไปอีก เดี๋ยวไง เดี๋ยวจ่าขอเข้ามาดูอีก คุณพีทลาว ชาวพีท โอ้ย first time visiting your live fun fun ครับ Thank you, sir.
You're welcome.
<laughs> ต้องขอบคุณจริงครับพี่ ก็ส่วนมากจ่าไม่ค่อยจะไลฟ์สักเท่าไหร่ ส่วนมากจะทำคลิปซะมากกว่า แต่วันนี้ก็มีโอกาสที่บรรยากาศดีๆ ไม่ร้อนจนเกินไป ก็เลยกะว่ามาไลฟ์มาคุยกับพี่ๆน้องๆ แต่จะถือโอกาสนี้มาขอบคุณจริงๆครับ ไม่ได้มาไลฟ์เพื่ออะไรเลย ไลฟ์มาเพื่อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกคนแค่นั้นจริงๆครับ แต่ก็มีคนดูเยอะก็เลยอ่านคอมเมนต์แล้วก็คุยซะหน่อยเนาะ
Cheers.
ทหารอเมริกาต้องตัดผมไหมครับ